สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อ Random ชีวิตคุณกำลังถูกยกระดับนะคะ ในเรื่องอะไร เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังพี่ไพ่นะ เป้ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก การเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Super Thanks ที่ส่งมาให้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เป้เนี่ยอยากทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการ support จริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชีวิตคุณเนี่ยกำลังถูกยกระดับนะคะในเรื่องอะไร วันนี้เป้จะใช้พี่ไพ่ขลังนะคะ ไม่ได้ใช้ไพ่สำรับนี้มาสักพักแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกนะคะ ใบแรกนะคะก็เป็นไพ่ตกลง ที่หลุดออกมานะคะ จากกองไพ่ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะก็คือเชื่องช้านะ ตามด้วยครอบครัวนะคะ แล้วก็อธิษฐาน อุ๊บไพ่ครอบครัวนี้ติดกันนะคะทุกคน ไพ่ติดกันเดี๋ยวเป้ขอแยกแล้วกันนะ เอ่อ เก็บออมนะคะ อธิษฐานแล้วก็ครอบครัวนะ ตามด้วยรักษานะคะ อุปสรรค ต่อด้วยพยาครุฑ แล้วก็หยุดนะคะ ตามด้วยงัดข้อค่ะทุกคน เดี๋ยวเป้ขอทั้งหมดนะคะ สิบใบนะทุกคน เดี๋ยวขอจัดหน้าไพ่ให้ก่อนนะคะ โอเค สำหรับ Energy ของคุณ เดี๋ยวเป้ขอดู Energy โดยรวมของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเป้ขอเลือกไพ่ นะคะ Tarot นะ สักหนึ่งใบนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ คะ เป็นไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นไพ่ Energy ของคุณเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เป้มีความรู้สึกว่า Energy พลังของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ คุณเป็นคนที่รักอิสรภาพมากเลยนะ มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ มีความเป็นยูนิคในตัวเองสูงมากๆเลย อาจจะเป็นคนที่แต่งตัวสีฉูดฉาดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แต่งตัวมีเอกลักษณ์ และหลายคนเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ภายนอกคุณอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ภายในและจิตใจคุณเนี่ยซ่อนความเป็นเด็กเอาไว้ เป็นคนที่เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในเส้นทางของชีวิตนะคะ โดยที่ไม่ได้กลัวเลยว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไร เพราะว่าคุณอาจจะเคยผ่านอุปสรรคมามากแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว ไม่ได้รู้สึกว่า ระวังที่ต้อง จะเผชิญหน้ากับอะไรในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่มั่นใจในตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็เอาอยู่นะคะ คุณสามารถจัดการได้ ซึ่งมันเป็นพลังงานของอิสระมากๆเลยนะ หลายคนเนี่ยนะคะ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ การเดินทางหรือการเริ่มต้นไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่นะคะของการเริ่มต้นใหม่นะคะ New Beginning สำหรับบางคน หลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆ คุณก็ได้รับ energy และพลังงานบางอย่างที่คุณอยากจะลุกขึ้นมา แล้วก็สลัดตัวตนเก่าๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเอง ซึ่งเป็นพลังของดาวยูเรนัสนะคะ ยูเรนัสเนี่ยก็เป็นดาวของ อ่าความรวดเร็วนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานของคุณ หรือชีวิตคุณตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณแบบ ต้องเปลี่ยนบางอย่างอย่างกระทันหัน ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ก็ตามนะคะ จักรวาลเนี่ยจะจัดสรรสิ่งนั้นให้กับคุณเอง บางทีเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราเดินอยู่กับที่นะคะ เดิมๆซ้ำๆชีวิตของเราไม่มีการพัฒนาเนี่ย ถึงจุดหนึ่งจักรวาลบอกว่าโอเค เอาบทเรียนนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะ มีการตื่นรู้ มีการตระหนักรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เดินทางเข้าสู่ Life Purpose นะคะ หรือว่าเส้นทางชีวิตที่มันเชื่อมเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Fool เนี่ยเป้เห็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะ แล้วก็เห็นพลังงานของคนที่มีความคิดที่นอกกรอบนะคะ หรือว่าเป็นแกะดำนะคะ มีความเป็นยูนิค เป็นคนที่ไม่ฟังใครไม่เชื่อใคร ชอบลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบอกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะทำผิดพลาดนะคะ หรือเกิดอะไรขึ้นคุณยอมรับได้นะคะ ดีกว่าการถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ นี่ก็คือพลังงานของคุณนะคะ ส่วนไพ่ใบแรกเนี่ยนะสำหรับเรื่องของการ ที่คุณจะถูกยกพลังงานนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะถูกยกพลังงานในเรื่องอะไร ส่วนชีวิตของคุณที่กำลังถูกยกระดับนะคะ จากไพ่ใบแรกไปเห็นพลังงานของคนที่มั่นอกมั่นใจแล้วตอนนี้นะคะ คือเป็นไพ่โอเคเห็นไหมคะ สัญลักษณ์แบบโอเคแบบนี้เหมือนประมาณว่าโอเคอะไรก็ได้นะคะ ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ มืดก็ได้ สว่างก็ได้ สุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้นะคะ ยอมรับได้หมดนะตอนนี้นะคะ ไม่ได้รู้สึกอยากจะต่อต้านอะไรบางครั้งเนี่ยชีวิตอาจจะเดินช้าไปหน่อยนะคะ แต่คุณก็เข้าใจในกระบวนการของชีวิต มันเป็นพลังงานของการใช้ชีวิตที่ช้าลงอะ slow life มากขึ้น หลายคนเหมือนตอนนี้ค่ะ ถ้าชีวิตคุณเคยผ่านช่วงเวลาของการใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะคะ นี่เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้เหมือนคุณเดินช้าลง คิดช้าลง ใช้ชีวิตช้าลงนะคะ แล้วก็อยู่บนเส้นทางของตัวเองที่มันเหมาะกับสปีดชีวิตของคุณจริงๆค่ะ เป้มีความรู้สึกว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเคยแข่งขันกับใครหรือว่ากับสังคมที่คุณอยู่นะ แต่ตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ได้อยากจะแข่งขันกับใครจริงๆนะคะ อยากเดินในระดับแล้วก็สปีดที่คุณมีความสุขจริงๆแล้วตอนนี้นะคะ หลายคนพี่ไพ่อยากจะแนะนำคุณในเรื่องของการเก็บเงิน การเก็บออมนะคะ เป้เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ คุณอาจจะทำงานนะคะ แล้วก็สะสมนะคะ ในเรื่องของการออมเงินนะคะ ในเรื่องของเงินที่อาจจะต้องใช้ในช่วงเกษียณ หรือว่าอาจจะต้องใช้ในช่วงอนาคตนะคะ ข้างหน้าของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไพ่เตือนด้วยก็ได้ว่าอยากให้คุณระมัดระวังนะคะ แล้วก็คิดก่อนที่คุณจะใช้จ่ายเงินนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะหมายถึงการที่คุณเก็บหอมรอมริบนะคะ การที่คุณเก็บออมในวันนี้ก็จะส่งผลนะคะ ในทิศทางที่ดีนะ กับคุณในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย หลายๆคนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวดูแลตัวเองนะคะ หรือหลายๆคนเนี่ยคุณอาจจะมีครอบครัวลูกหลานดูแลนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นมิติไหนเนี่ย การเก็บออมเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นช่วงนี้นอกจากจะใช้ชีวิตช้าลงนะคะ คุณอาจจะหันกลับมานะคะ ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเก็บออมเงิน ถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็ทำงานหนักเลย เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงินนะคะอาจจะอยากสร้างอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะอยากมีอะไรบางอย่าง หลายคนเนี่ยเก็บเงินเพื่อครอบครัว หลายคนเนี่ยเก็บเงินเพื่อเริ่มที่จะสร้างครอบครัว หรือหลายคนเนี่ยเก็บเงินนะคะ ก็เพื่อที่จะดูแลรักษาตัวเองในยามบั้นปลายเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมิติไหนค่ะ ไพ่สามใบแรกบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยถูกยกระดับก็เพราะว่าคุณได้ตัดสินใจในการใช้ชีวิตให้มันช้าลงแล้ว นี่เป็นพลังงานของคนที่ใช้ชีวิตให้ช้าลงนะคะ ใบต่อไปนะคะก็คืออธิษฐาน ไปเห็นพลังงานของคนที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอยู่เป็นประจำค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ถือศีลกินเจไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำบุญตักบาตรทุกวันพระนะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนดอกไม้ในศาลพระภูมินะคะ หรือว่า กับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่อธิษฐานอย่างเงียบๆนะคะ มีความหวังยังมีความปรารถนาบางอย่างหลงเหลืออยู่นะคะ คุณอาจจะอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะอ้อนวอนกับจักรวาลนะคะ ในสิ่งที่คุณยังปรารถนาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรที่คุณปรารถนาและอธิษฐานให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิต เป้เชื่อว่าคุณอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขใช่ไหมนะคะ เพราะว่าไพ่ใบต่อไปคือไพ่ครอบครัว หลายคนเนี่ยอาจจะอยากอธิษฐานนะคะ เพื่อชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ หลายคนมีลูกแล้วนะคะ มีครอบครัวมีลูกแล้วก็อธิษฐานนะคะ อยากให้ทุกคนในครอบครัว อยากให้ลูกหลานมีความสุขนะคะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นการเชื่อมโยงพลังงานของคุณกับครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นมิติไหนเนี่ย คุณมีความหวังดีและปรารถนาดีให้กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่ครอบครัวขึ้น และเป้ก็เชื่อว่าครอบครัวเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะ ในการเติบโตของคนเรา ประสบการณ์เราเนี่ยจะดีหรือไม่นะคะ มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูในวัยเด็กด้วยนะ เป้เชื่อว่าเราหลายคนนะคะ มีปมนะคะที่เราได้รับมาในช่วงวัยเด็ก อาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการเลี้ยงดู หรืออาจจะเป็นทรามาบางอย่างที่เราได้ผ่านมาในช่วงวัยเด็ก แต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะทุกคน เป้เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยก็มีความรักอยู่ในใจ รักครอบครัวของเรา รักคุณพ่อคุณแม่นะคะ รักลูกรักหลานของเรา ไม่ว่าจะเป็นมิติไหน คุณเป็นคนที่นึกถึงครอบครัว ทำอะไรเพื่อครอบครัว และนี่ก็เป็น energy ของครอบครัวจริงๆค่ะว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าได้เอาพลังงานของตัวเองเนี่ยนะคะ ไปดูแลแล้วก็ take care ในเรื่องของครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ เพราะไพ่ครอบครัวขึ้น ใบต่อไปเนี่ยเป็นไพ่เยียวยานะคะ ไปเห็นพลังงานของคนที่เยียวยาตัวเองอะนะคะ เนี่ยมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยฉีกขาดไปแล้วนะคะ มันเคยไม่สมบูรณ์ มันเคยโดนทำให้เจ็บปวดนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่ หยิบยกบางอย่างนะคะ เครื่องมือบางอย่างนะคะหาหาเขาเรียกอะไรอะหาแบบวิธีในการดูแลและเยียวยาตัวเอง เป้เชื่อว่าพลังงานของคุณเนี่ยนะคะ ที่มันถูกยกระดับเนี่ย สิ่งสำคัญเลยมันก็มาจากตัวคุณเองนั่นแหละ ตัวคุณเนี่ยมีการรักษาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ มีการทำงานกับตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้ใครเนี่ยมาสร้างความเจ็บปวดแบบเดิมกับคุณอีกแล้ว เหมือนความเจ็บปวดเนี้ยนะคะ มันถูกรักษาก็จริง แต่มันยังทิ้งบาดแผลบางอย่างเอาไว้ ยังทิ้งแผลเป็นเอาบางอย่างเอาไว้ในชีวิตคุณ บางคนเนี่ยผ่านชีวิตมานะคะ ผ่านอุปสรรคมาด้วยความยากลำบาก ดูไพ่ใบนี้สิ มือที่จับลวดหนามอยู่นะคะ แต่ก็ต้องปีนป่ายขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราทุกคนเพื่อนๆ มันจะต้องมีการฟันฝ่านะคะ อุปสรรคบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขวากหนามเอ่ยนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อในทางเดินของชีวิตเอ่ยนะคะ คลื่นลมมรสุมเอ่ย ใดๆก็แล้วแต่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับเราทั้งนั้น แต่ความเจ็บปวดเนี่ยเป้เชื่อว่า คุณเนี่ยได้รับการรักษานะคะ สิ่งเนี้ยที่คุณรักษาเนี่ยมันมาจากตัวคุณเอง ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้ตัวคุณเอง อาจจะลุกขึ้นมาฟังอะไรดีๆ อาจจะลุกขึ้นมากินอาหารที่ดี อาจจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะ เพื่อเยียวยา เหมือนกับคุณบอกตัวเองว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องหันกลับมานะคะ จัดการชีวิตตัวเองอย่างจริงจังสักที เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดอุปสรรคที่เคยผ่านมาเนี่ย มันอาจจะทิ้งบาดแผลให้กับคุณก็จริง แต่มันจะทำให้คุณรู้เลยว่ากว่าคนเราจะได้อะไรมาและผ่านอะไรมาเนี่ยมันยากมากๆเลย แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เห็นคุณค่านะคะ ในทุกๆวินาทีในชีวิตคุณ คุณเห็นคุณค่านะคะ ในการใช้เงิน เงินทุกบาทที่คุณเห็น เศษเงินที่คุณได้รับทอนมา คุณไม่เคยทิ้งมันไว้อะ คุณเห็นเขาตกอยู่ข้างทาง คุณก็เก็บมา เพราะว่าคุณไม่เคยดูหมิ่นเงินน้อยเลย อุปสรรคความลำบาก ความขัดสนที่เคยมามีในอดีตเนี่ย มันทำให้คุณเก็บอะ มันทำให้คุณรู้จักทรัพยากร แล้วก็ใช้คุณค่าที่คุณมีอยู่ในชีวิตอย่างแท้จริงเลยค่ะทุกคนเป้เชื่อว่าชีวิตของคุณเนี่ยที่กำลังถูกยกระดับเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ว่าเรากำลังถูกยกระดับอยู่ แต่ทุกวันนี้ที่คุณตื่นมาเนี่ย แล้วคุณใช้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวเดินต่อไปเนี่ย นี่มันก็คือสัญญาณว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังขยับขึ้นไปทีละนิดแล้วนะคะ บางทีการยกระดับชีวิตเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องใหญ่ หรือไม่จำเป็นที่จะต้องหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตแบบทันที แต่มันอาจจะเป็นบางทีแค่มุมมองเล็กๆที่เรามีให้กับตัวเองหรือสิ่งรอบตัวที่มันดีขึ้นเนี่ย เนี่ยก็ถือว่าเรายกระดับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ เป้เชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ คุณมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นแล้วนี่ใช่ไหมนะคะ คุณมีการกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วใช่ไหม คุณมีการเลือกสังคมที่คุณอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ การที่คุณเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเติบโตชนิดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ถือว่าคุณยกระดับชีวิตตัวเองด้วยตัวคุณเอง นี่แหละค่ะคือการเยียวยาที่แท้จริงเพื่อนๆ เป็นที่มาของไพ่ใบนี้นะคะ การที่เราเยียวยาตัวเองเนี่ยนะเพื่อนๆ บางทีมันอาจจะ ไม่ถนัดหรอกในตอนแรก อาจจะยังไม่ชินในตอนแรกนะคะ แต่เชื่อเป้นะคะว่าในช่วงเวลาโมเมนต์ที่เราโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาโมเมนต์ที่เรามีความทุกข์และความเศร้าเนี่ย ไม่มีใครปลอบใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองเลยนะคะทุกคน เราเนี่ยคือเพื่อนแท้ของตัวเราเอง ถ้าจะมีความรักสักหนึ่งอย่างที่จะเป็นรักที่บริสุทธิ์และรักที่แท้จริงเนี่ย สิ่งแรกที่เป้เห็นเลยคือรักตัวเองค่ะ เราจะไม่ทรยศตัวเองหรอกทุกคนนะคะ ต่อให้เราพยายามที่จะ ใช้ชีวิตให้มันดีที่สุดยังไงนะคะ แต่ชีวิตมันยังจะต้องเจอกับปัญหาอยู่ดี เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ บางทีปัญหาเนี่ยมันมาจากคนรอบข้าง แต่เชื่อเลยค่ะว่าคุณนี่แหละเป็นเป็นหมอที่ดีที่สุดที่จะรักษาใจตัวเอง คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะปลอบตัวเอง คุณเป็นคู่ชีวิตคนรักนะคะ เป็นเพื่อนแท้ของคุณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนี่แหละ เพราะว่าคุณมีตัวเอง เพราะฉะนั้นตราบใดเนี่ยที่คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการมีอยู่ของคุณ ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของตัวคุณ ชีวิตคุณยกระดับแน่นอน คุณจะไม่ให้ชีวิตตัวเองตกต่ำเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วอะคุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่คอยเปรียบเทียบนะคะ หรือว่าคอยหักหลังคุณทำร้ายคุณพูดจากระแนะกระแหนคุณประชดคุณ คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่แบบนั้นอีกแล้ว คุณจะไม่ไปแคร์กับสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์อะแล้วสิ่งที่มันแบบไม่ทำให้ชีวิตคุณและครอบครัวของคุณดีขึ้น คุณจะสามารถตัดได้และเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ได้ค่ะ จากหน้าไพ่ที่เป้เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเรียนรู้นะคะชีวิตแทนการโทษตัวเองเนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าวันนี้คุณพักเวลาคุณเหนื่อยนะ แทนที่คุณจะฝืนร่างกายตัวเอง ฝืน ทำอะไรบางอย่างที่ร่างกายเราบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่ไหวนะแต่เรายังฝืนอยู่ยังทำสิ่งต่างๆอยู่มันก็เป็นเหมือนการแบบทำร้ายตัวเองอะในทางตรงกันข้ามอะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเรียนรู้ไม่โทษตัวเองเลือกที่จะพักเวลาคุณเหนื่อยแทนที่คุณจะฝืนวันที่คุณเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยคู่ควรกับสิ่งดีๆเนี่ยทั้งหมดเนี้ยค่ะมันคือการอัปเกรดชีวิตในแบบที่ มันถาวรและ เขาเรียกอะไรอ่ะจับต้องได้จริงอ่ะทุกคนแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและส่งผลในชีวิตคุณแบบในระยะยาวเลยเพราะฉะนั้นเป้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะมีพลังงานของ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะพญาครุฑขึ้นนะคะพลังงานอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยโอบ เขาเรียกอะไรอะโอบอุ้มคุณเอาไว้อะนะคะเหมือนลมใต้ปีกที่คอยพยุงคุณทุกครั้งเวลาที่คุณกำลังจะหมดแรงที่จะบินน่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยอาจจะเป็นพญาครุฑคุณอาจจะนับถือพญาครุฑก็ได้หรือว่าบูชาพญาครุฑอยู่ที่บ้านก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้แต่บรรพบุรุษของคุณก็ได้ที่คอยเป็นลมใต้ปีกคอยพยุงคุณอยู่คอยกางปีกปกป้องคุณยามที่พายุฝนนะคะแดดร้อนๆความเหนื่อยล้าจากชีวิตเข้ามาถาโถมให้กับคุณเนี่ยนะคะเขาก็กางปีกปกป้องคุณอยู่เพราะฉะนั้นพลังงานเนี้ยเป้เชื่อว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยวจริงๆหรอกค่ะคุณมีบรรพบุรุษที่คอยปกปักดูแลคุณอยู่ปู่ย่าตายายที่คุณนับถือนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพลังงานที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าปราศจาก กายสังขารนี้แล้วอ่ะทุกอย่างก็กลายกลับกลายไปเป็นพลังงานเนาะแล้วเป้เชื่อว่าทุกอย่างก็หมุนเวียนอยู่รอบตัวเรานี่แหละนะคะทุกอย่างก็หมุนเวียนอยู่รอบตัวเราสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะกลับไปเป็นพลังงานแล้วก็หมุนรอบใครๆหลายๆคนอยู่นะคะอาจจะอยู่ที่นี่นะคะหรือว่ากลับขึ้นไป to source ของเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเป้ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะแล้วเป้ก็ดีใจด้วยอย่าดูถูกก้าวเล็กๆของคุณนะเพราะว่าก้าวเล็กๆเนี่ยค่ะมันคือรากฐานของก้าวที่ไกลมากๆถ้าคุณยังไม่ได้ก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยยังไม่กล้าก้าวออกมาในการเลือกตัวเองเป้อยากจะบอกนะคะว่ามันยากในการเลือกและเลือกทำสิ่งนั้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณกล้าเริ่มก้าวก้าวแรกอะทุกคนก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่ก้าวที่ห้ามันจะตามมาแล้วคุณจะเดินเร็วขึ้นคุณจะเดินอย่างสง่างามมากขึ้นนะคะคุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นเขาเดินไปที่ไหนแล้วเขาไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่าเส้นทางของคุณเนี่ยมันมีจังหวะเป็นของตัวเองอยู่แล้วเขาก็มีจังหวะเป็นของเขาเราก็มีจังหวะเป็นของเราอย่าลืมภูมิใจนะคะในตัวคุณเองบ่อยๆด้วยเป้เชื่อแบบนั้นนะการที่เรารอให้คนอื่นภูมิใจในตัวเราเนี่ยวันนั้นอาจจะไม่มีก็ได้ทุกคน บางคนเขามีคนที่ภูมิใจในตัวเขาใช่ไหมคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีใครภูมิใจในตัวในตัวเราหรือในตัวคุณเลย เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ญาติน้อยก็ได้ อาจจะมีครอบครัวน้อยก็ได้ หรือแม้แต่บางคนมีครอบครัวแต่ยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่ได้รับคำพูดดีๆ หรือว่าไม่ได้รับการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ แต่เป้นะคะ อยากจะบอกคุณว่าจงภูมิใจในตัวเองนะ เพราะว่าคุณน่ะกำลังพัฒนาอยู่ คุณกำลังทำชีวิตของตัวเองให้มันเป็นจริงอยู่นะคะ แล้วก็ทำชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ให้มันจับต้องได้ ให้มันมีรูปธรรมนะคะ ให้มันเป็นจริงเป็นจัง ให้มันอยู่ในทิศทางที่มันทำให้คุณสงบได้จริงๆในอนาคต ไม่ว่าจะมิติไหนอ่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ณ ปัจจุบันที่คุณดูคลิปนี้อยู่ คุณจงภูมิใจในตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีนะ แล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแล้วค่ะทุกคน โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีความเมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจทุกคน ความภูมิใจเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องวัดด้วยเงินทอง ชื่อเสียง หลายคนเนี่ยครอบครัวอาจจะไม่ได้ภูมิใจในตัวเรา เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดนะคะ อาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ภูมิใจในตัวเราแบบนั้น แต่ตราบใดที่คุณยังบอกตัวเองค่ะว่า คุณไม่ได้เอาความ ภูมิใจของตัวคุณเอง ไม่ได้เอาคุณค่าของคุณเองเนี่ยไปวัดกับ คุณค่าของคนอื่นน่ะ คุณก็จะพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้ชีวิตเราเนี่ย จะยังดิ้นรนอยู่หรือไม่ก็ตาม หรือบางคนเนี่ยจะสุขสบายแล้วก็ตาม จงภูมิใจในตัวเองค่ะ ทั้งสองแบบคือเรา ไม่ว่าจะเป็นมิติที่สว่างหรือมิติที่มืดนะคะ เราหลีกไม่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือตัวเรา จงภูมิใจในตัวเองในทุกๆมิตินะคะ แค่คุณใช้ชีวิตแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้จนถึงทุกวันนี้ คุณก็เก่งมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรอกสำหรับเพื่อนๆบางคน แต่ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้นะคะ เป้เชื่อว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังถูกยกระดับขึ้นทุกๆวัน เมื่อไหร่ที่คุณแบบเหนื่อยคุณก็พัก วันนี้คุณมีแรงคุณก็ไปต่อนะคะ ทำในสิ่งที่ดีๆต่อ ต่อให้วันนี้มันแย่เราโดนคำพูดที่แย่ๆ การกระทำที่แย่ๆ แต่เราไม่เอาสิ่งนี้ไป ไปส่งต่อให้คนอื่นนะ นี่ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแล้วทุกคน ความดีเนี่ยมันจะอยู่กับคุณนะคะ มันจะอยู่กับคุณในทุกๆมิติ ต่อให้วันหนึ่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะ สัญญาเก่าความดีของเราเนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปนะคะ แล้วเป้ก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำดีเนี่ยมันก็จะถูกฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคุณแหละนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะ รักเราหรือไม่ ใครจะภูมิใจในตัวเราหรือไม่ ใครจะคิดกับเราแบบไหนนะคะ เราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้เลย ห้ามความคิดใครไม่ได้เลยจริงๆ แต่เป้รู้ค่ะ สำหรับบางคนเนี่ยนะ ถ้าคุณรักใครมากๆสักคน หรือว่าคนคนนั้นมีความหมายในชีวิตคุณ เขาไม่ภูมิใจในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้นำมาซึ่งเกียรติยศสู่ครอบครัว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราก็ไม่ต้องไปจมอยู่กับตรงนั้นนะคะ เรามองมุมที่ดีเอาว่า เฮ้ย อย่างน้อยเรายังมีตรงอื่นนะนะคะ ความภาคภูมิใจเกียรติยศมันก็ไม่ได้มาด้วยหน้าตาฐานะทางสังคมซะเสมอไปนะคะ เป้ยังเชื่อในความดีอยู่ ตราบใดที่คุณยังปฏิบัติต่อเขาเหล่านั้นด้วยความจริงใจและความรักนะคะ มันไม่ มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องไปแก้ตัวหรือว่าพยายามพิสูจน์ตัวเองกับใคร ถ้าคุณเหนื่อยมากๆ คุณวิ่งมามานานมากแล้วนะคะ คุณดูแลทุกคนมานานมากแล้ว ถ้าคุณจะพักบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณหันกลับมาเยียวยาตัวเองเหมือนไพ่ใบนี้เนาะนะคะ คุณได้ทำหน้าที่ของคุณทำทุกอย่างมาอย่างดีแล้ว บางอย่างต่อให้เราทำเต็มที่นะคะ แต่ว่าสถานการณ์และสิ่งรอบข้าง โอกาสเราอาจจะไม่ได้มีเหมือนคนอื่น แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนา แข่งโชคชะตาบางครั้งมันก็แข่งยาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแข่งค่ะทุกคน มันเหนือการควบคุมของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตคุณยังไม่สมบูรณ์มันไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ถือว่าคุณยกระดับไปก่อนหน้านี้แล้ว เป้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยพี่ไพ่อยากจะเตือนในเรื่องของการใช้สตินะทุกคน คุณอาจจะมีใครเข้ามานะคะเอ่อ challenge อะหรือว่ามาท้าทายอำนาจนะคะ แล้วก็พลังของคุณนะคะ ในช่วงนี้หรือในอนาคตอันใกล้นี้ อาจจะมีคนที่มาลองดีกับคุณ อาจจะมีคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็อยากจะงัดข้อกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องความเห็นต่างๆ ที่อาจจะไม่ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นมิติไหนเนี่ย การงัดข้อเนี่ย มันก็เป็นการสู้กันนะคะ เป็นการสู้แบบเงียบๆนะ เป็นการใช้พลังนะคะ ของความกดดันในการสู้กันก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่หยุดเนี่ย พลังของความกดดันเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นคำพูดที่ เขาเรียกอะไรอะ ทำร้ายกันน่ะ แล้วนำมาซึ่ง ผลลัพธ์ที่ มันเกินที่คุณจะควบคุมได้อะทุกคนประมาณนั้น เพราะฉะนั้นพี่ไพ่บอกว่าเนี่ยในอนาคตอันใกล้ใครเข้ามาท้าทายคุณ challenge คุณลองดีกับคุณ ปรามาสคุณข่มคุณดูถูกคุณนะคะ มาดูว่าเออคุณเป็นยังไงอะไรยังไงแน่จริงไหมของจริงไหมไม่เป็นไรค่ะหยุดค่ะ ใช้ไพ่ใบนี้ในการเตือนตัวเองนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแลกตัวเรานะคะ ความสงบในใจเราเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับใคร โดยเฉพาะคนที่เข้ามาท้าทายเราและไม่เชื่อมั่นในตัวเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองเลยนะ เดี๋ยวเป้ขอดูไพ่แนะนำนะคะ อีกสักสองใบนะทุกคนก่อนจากกันไปนะคะ วันนี้เป้จะใช้ไพ่ Moonology นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ Oracle นะที่เกี่ยวกับ พระจันทร์นะคะโหใบแรก you are good enough เห็นไหมทุกคน เราพูดถึงเรื่องยกระดับใช่ไหมคะ พี่ไพ่ก็ออกมายืนยัน You are good enough ค่ะ คุณดีมากพอแล้วนะคะ เป็นคุณแบบที่คุณเป็นนี่แหละ คุณเต็มแล้ว คุณพอแล้วค่ะ คุณพอเพียงแล้ว กับชีวิตของคุณ ชีวิตคุณก็คือชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคนอื่นก็คือของคนอื่น เราเกิดมานะ มีความสุขแล้วก็ enjoy ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ทำไมเราจะต้องเก็บเอาขยะจากปากของคนอื่นนะคะ มาสร้างบ้านอะมาทำให้บ้านเรารกด้วยอะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพอมากแล้ว แค่คุณเป็นคุณก็ดีมากๆแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า confidence is your key to success นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนนะคะ ตอนนี้มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นบางอย่างนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะคะ หรือว่าอยากจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ อยากจะเอาตัวเองออกมาสู่ที่แจ้งนะคะ ว่าเนี่ยฉันเป็นอย่างเงี้ยนะสิ่งที่ฉันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วยังไงต่อนะคะ รับได้หรือเปล่านะคะ ฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอีกยังไง ฉันจะไม่อยากทำสิ่งนี้แล้ว ฉันอยากจะซื่อสัตย์กับตัวเองแล้ว เนี่ยค่ะพี่ไพ่บอกว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยนะคะ คือกุญแจถูกความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองในทิศทางไหนอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความรักเอ่ย หน้าที่การงานเอ่ย หรือแม้แต่ตัวตนที่คุณอยากจะซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ย คุณจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ คุณคู่ควรนะคะ แล้วคุณก็เป็นสิ่งนี้ได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องขอคำอนุญาตจากใคร ฉันมีความสุขได้ไหม ฉันแต่งตัวแบบนี้ได้ไหม ฉันคิดแบบนี้ได้ไหม ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ได้ไหม ตราบใดที่เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอะทุกคน นะคะ เรา เรามันเป็นความสุขพื้นฐานที่เราทุกคนควรจะมี เพราะฉะนั้นเป้สนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจ เพราะความมั่นใจเนี่ยคือลูกกุญแจของความสำเร็จ ความสำเร็จเนี้ยอาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่คุณกล้าที่จะเลือกแล้วก็ทำให้ตัวเอง ซึ่งเป็นก้าวเล็กๆที่มันมีความหมายมากๆสำหรับบางคนนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณชีวิตคุณกำลังถูกยกระดับแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยยกระดับตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ การที่เราเป็น best version ของตัวเราเองเนี่ย มันจะทำให้เรามีความมั่นใจค่ะ แล้วก็กล้าใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องร้องขอและรอขอคำอนุญาตหรือว่าอนุมัติจากใครนะคะ ก็ขอให้คุณทุกคนมีความสุขมากๆ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ เป้ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะ ในหน้าที่การงานแล้วก็ทุกๆอย่างที่คุณทำ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขสงบในใจนะคะ ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตทุกวันให้มีสติแล้วก็มีความหมายในแบบฉบับของคุณนะคะ เป้เป็นกำลังใจให้ หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ